Today we're gathered together in what some would rightly call a funeral. We would like to call our gathering today a celebration of life.
วันนี้เราอาจจะมาร่วมในพิธีที่หลายคนคุ้นเคยในชื่อว่าพิธีไว้อาลัยแต่เราจะขอใช้คำว่าเป็นงานเฉลิมฉลองแห่งชีวิตในเช้าวันนี้ด้วยกัน
Today we want to recognize and give honor to the life of Tony Burke.
เราเฉลิมฉลองเพราะว่าเป็นวันที่เราจะระลึกถึงและให้เกียรติกับชีวิตของคุณโทนี่ที่ดำเนินมาตลอดทั้งชีวิตของท่าน
Tony was a husband, a father, a grandfather, a brother, and a friend.
คุณโทนี่เป็นทั้งสามีเป็นคุณพ่อเป็นพี่น้องเป็นคุณปู่และเป็นเพื่อนของพวกเรา
And so we do offer our sincere condolences to his family and friends. And we want to thank all of you who've come to join us here today.
พิธีในวันนี้ก็มีเพื่อที่จะให้เกียรติให้กำลังใจกับครอบครัวและมิตรสหายของคุณโทนี่และเราขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมเพื่อปลอบโยนให้กำลังใจครอบครัวของคุณโทนี่ด้วยกันในเช้าวันนี้
We celebrate the gift of human life that we've all received.
วันนี้เรากำลังเฉลิมฉลองของขวัญที่เรียกว่าชีวิต
We didn't ask for it, and we cannot keep it.
เป็นของขวัญที่เราไม่ได้เรียกร้องจะได้มา ในขณะเดียวกันก็เป็นของขวัญที่เราไม่อาจจะเหนี่ยวรั้งไม่ให้จากไปได้
We have the privilege of enjoying earthly life for a time and the challenge of finding meaning and using it well.
ในช่วงเวลาที่เราได้รับของขวัญนี้เรามีสิทธิพิเศษในการที่จะใช้ชีวิตของเราเพื่อค้นหาความหมายเพื่อแสวงหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงเวลาบนโลกใบนี้
So today we recognize there are mysteries about life and death we may not understand, and we reach out in this funeral service to the one who is eternal.
วันนี้ทำให้เราได้ตระหนักถึงความจริงที่ว่าการมีชีวิตอยู่และการตายนั้นเป็นเรื่องลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจ และในพิธีในวันนี้เราจะได้เข้าถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นนิรันดร์
My uncles and aunts sent some words from America that I'd like to read, some stories of Tony's younger life. This is from my uncle Michael, Tony's brother, who was about 3 years younger than he was. My earliest memories of my brother Tony are when I was around 6 or 7. Tony would have been 10. We were living with our mother in Palm Beach in the early 1950s. She married Jack Salisbury, with whom she had a son, our brother, Kunkit, who some of you may know here in Chiang Mai. Tony was an ace tennis player in those years, and he toured and won all kinds of tournaments. Not long after that, he moved to Alexandria, Virginia with our father and his fabulous wife, our stepmother, Polly, and finished his schooling there. So for some years, we brothers lived apart. Then in the late 1960s, I moved to New York, where I met my wife, Ruth, and we later lived in London for a number of years, and Tony followed, living with us at sometimes or traveling the world, which he loved to do. He was an adventurer, developing properties in the Canary Islands and later in Montreal, always seeking that pot of gold. He always had the most unorthodox friends and girlfriends who were delightful, if not a little outrageous. After Andy and Jonathan were born to their wonderful mother, Susan, Tony later went on another adventure to Thailand.
ตอนนั้นทุกอย่างมันดูน่ากลัวสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ต้องมาเจอกับอะไรใหม่ๆสังคมใหม่ๆมากช่วงแรกหนูกับป๊าป๊าเนี่ยคือจะเข้ากันไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าตัวหนูเองก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วป๊าป๊าก็พูดภาษาไทยไม่ได้เหมือนกันทำให้เรามีเวลาที่ยากที่จะเข้าใจกัน แล้วก็นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกต่อต้านเขาเล็กๆในชีวิตวัยเด็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือความสัมพันธ์ของเรา เรากลายเป็นคนที่สนิทกันมากจนหนูรู้สึกว่าหนูชอบที่จะเล่าเรื่องต่างๆให้กับป๊าป๊ามากกว่าที่จะเล่าให้แม่อีก ป๊าป๊าเขาจะคอยสอนให้หนูเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นด้วยตัวเองและเข้าใจว่าความผิดพลาดมันไม่ใช่จุดจบ แต่ว่าเป็นบทเรียนที่จะพาเราเข้าไปสู่ความสำเร็จมากขึ้น สิ่งที่หนูเสียดายมากที่สุดคือเรื่องเล็กๆที่เราชอบทำด้วยกัน ทุกครั้งที่หนูกลับมาที่บ้าน หนูกับป๊าป๊าจะต้องไปกินพิซซ่าด้วยกันที่ร้านสตรีทพิซซ่าในถนนแถวในเชียงใหม่ค่ะ มันเหมือนเป็นธรรมเนียมเล็กๆสำหรับเรา แต่สำหรับหนูแล้วมันมีความหมายมาก เพราะว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่หนูอยากเก็บไว้ตลอดไป และหนูก็เสียดายที่สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว สุดท้ายนี้นะคะ หนูอยากขอบคุณป๊าป๊านะที่ทำให้ชีวิตหนูเอง คุณแม่แล้วก็พี่สาวได้รับโอกาสดีๆในชีวิต ขอบคุณที่ส่งหนูจนเรียนจบ แล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่หนูอยากทำมาตลอด Being your daughter will always be one of my greatest blessings. I will miss you. ขอบคุณค่ะ
Which is, I never saw him at the bank. I never saw him in the town we lived in, but well, I've known him for 10 years and we became good friends. We walked together in these 10 years about 3 times every week. We spent a couple hours together. And we had a lot in common. We shared a lot of ideas. A lot of experiential overlap, like you would have with a brother. So I lost him.
But the time we spent together, a couple hours, 3 times a week, he was always ใจดี. He was a kind man, very good-hearted, very decent, and I'm grateful that we had that time together. <laughs> So, a little mad at you for putting me in this spot, but I'm glad we knew each other. Thank you.
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแววดาว โทนี่คือเทวดาที่มาเติมเต็มชีวิตของหลานสาว แววดาวคือหลานสาวของข้าพเจ้ามาเติมเต็มชีวิตให้กับหลานเหลนนะคะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น โทนี่อยู่ในใจของพวกเราตลอด เราจะรักโทนี่มาก ได้ยินข่าว เราก็เสียใจกันทุกคนค่ะ ก็ได้แต่ภาวนานะวันนี้ให้โทนี่วิญญาณของโทนี่นะคะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ I love you, Tony. The God take you to the heaven today. Okay, thank you. Love you.